ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีจัดโครงการปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุขรุ่นที่ สามสิบเก้า โดยมีพุทธศาสนิกชนสนใจร่วมฝึกสมาธิ สร้างความสงบทางใจเตรียมความพร้อมในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งโครงการสมาธิเติมสุขเป็นหลักสูตรปฏิบัติธรรมระยะสั้น สามวัน สองคืน ที่มุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้พักจากภารกิจทางโลก มาอยู่กับความสงบภายใน ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว ซึ่งแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สัปปายะ โดยกิจกรรมในรุ่นที่ สามสิบเก้า นี้ประกอบด้วย การฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ การสวดมนต์ทำวัดเช้า เย็น และการฝึกสมาธิเบื้องต้น เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ร่วมกันสั่งสมบุญเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ และยังเป็นการสืบสานอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธให้คงอยู่สืบไป สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุขรุ่นที่ สามสิบเก้า นี้ เป็นโอกาสอันดีที่ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านได้มาสั่งสมบุญกุศล และเติมพลังใจในช่วงรอยต่อของปี เพื่อให้เกิดความสุขจากสมาธิ เป็นต้นทุนสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ